สวัสดีครับ ผมนายบุญสืบพิทักษ์วงศ์นายช่างเทคนิคโรงพยาบาลเรณูนครจังหวัดนครพนม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง คนสูบบุหรี่ทำงานให้คนเลิกบุหรี่โดยเป็นเรื่องของผมเองครับ และผมครับสูบบุหรี่มา ยี่สิบ ปีนะครับประมาณ ยี่สิบ ปี นะครับ สูบมาตลอดโดย จะหยุดก็คือช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับเทศกาลเข้าพรรษาผมจะหยุดก็คือ ออกพรรษาดูด แต่เข้าพรรษาก็จะหยุดทำมาแต่ผมก็พยายามลด จำนวนสูบนะครับให้มันน้อยลงมานะครับ จนกระทั่ง คิดจะเลิกนะฮะ ก็มีอยู่วันหนึ่งที่ตัดสินใจเลิกแน่นอน ก็คือวันนั้นเป็นวันหยุดนะครับผมออกมาจากบ้านพักก็จะเดินไปซื้อบุหรี่ เผอิญดาจะสวนทางกับลูกสาว ลูกสาวของผมก็วิ่งมา พ่อจ๋าขอตังค์สี่สิบบาท หนูจะไปว่ายน้ำ ครับผมก็บอกลูกสาวไปว่าไม่มีพ่อจะไปซื้อบุหรี่ ลูกสาวโกรธครับ แล้วพูดขึ้นว่าพ่อน่ะขี้เหนียวกับหนู ที่พ่อเอาเงินไปซื้อบุหรี่หนูยังไม่เคยว่าพ่อเลย แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็เดินเดินไปได้สักพักหนึ่ง ก็เอะใจขึ้นมาเอ๊ะทำไมลูกสาวพูดแปลกๆ นะครับ ก็ไม่ได้สนใจก็จะไปซื้อบุหรี่มุจะไปซื้อบุหรี่เผอิญวันนั้นเจ้าหน้าที่ นะครับของโรงพยาบาลเดินสวนมาพอดีก็เลยมาพูดกับผมว่าพี่ พี่น่ะมีชื่อของเจ้าหน้าที่ที่สูบบุหรี่ อาทิตย์หน้าเนี่ย มีโครงการที่จะอบรม โครงการเรื่อง เลิกบุหรี่ชีวีมีสุขพี่จะเข้าอบรมไหม ผมก็เลยตอบไปทันทีว่าเข้า นะครับเพราะตัดสินใจจะเลิกแล้วเข้า แล้วผมก็เดินมาไม่ไปซื้อบุหรี่ผมก็เดินกลับเข้าบ้านเลย เข้าบ้านปุ๊บไปไปเจอลูกสาวกำลังนั่งเล่น ผมก็พูดกับลูกสาวลูกสาวด้วยยังโกรธผมอยู่ นะครับก็ไม่พูดหน้างอไม่พูดเลยผมก็คิดในใจว่านะลูกสาวยังไม่หายโกรธ ผมก็เลยฟักเงินเนี่ยให้ลูกสาวไปว่าอ่ะลูกพ่อให้ ลูกสาวก็ยกมือไหว้แล้วก็หยิบเงินไป ผมก็เลยบอกว่าส้ม พรุ่งนี้ไอ้อาทิตย์หน้าเนี่ย พ่อจะเลิกบุหรี่อย่างแน่นอนแล้ว ลูกสาวผมก็ดีใจมากกระโดดขึ้นกอด นะครับบอกดีจังเลยพ่อ ผมก็บอกว่าแต่พ่อจะต้องดูดที่เหลือให้หมดก่อน นะครับอีกสองวันแต่ลูกสาวบอกว่าพ่อต้องไปดูดนอกบ้านถ้าดูดในบ้านนะหนูเหม็น ครับผมก็ไปดูดนอกบ้านจนพรุ่งนี้จะเข้าอบรมวันนี้ผมสูบหมดแล้วผมก็หยุดตั้งแต่วันนั้นนะ ระหว่างที่เข้าอบรม สามสี่ วันนะครับ ผู้จัดการอบรมก็ถามผมอยู่ทุกวันว่าสูบหรือเปล่าผมก็บอกไม่ได้สูบหยุดหยุดเขาบอกดีดีนะครับ ก็อบรมอยู่ประมาณ สามสี่ วันนะครับแล้วก็จน ผมก็ไม่ได้สูบเลยจนล่วงมาอาทิตย์หนึ่งผมก็ได้สูบแต่ผมมามีความมั่นใจว่าผมน่ะสามารถเลิกได้แล้ว ก็หยุดมาตลอดจนกระทั่งครบหนึ่งเดือน ผมมั่นใจได้เลยว่าผมเลิกได้แล้วนะครับ ทุกคนก็มาถามผมมาให้กำลังใจผมเนี่ยถามว่าสูบอีกหรือเปล่าผมไม่ได้สูบแล้วเลิกแล้วเลิกได้แน่นอนแล้วเลิกได้แน่นอนแล้ว แล้วหลังจากนั้นที่ผมเลิกได้ผมจะไปเข้า ไปร่วมประชุมเข้าอบรม นะครับตามอาอาจจะเป็นที่จังหวัดนครพนมที่กรุงเทพและที่ต่างจังหวัด ซึ่งทำให้ผมเนี่ยได้รับรู้เทคนิค รู้ถึงเคล็ดลับ รู้ถึงวิธีการที่จะทำให้คนเลิกบุหรี่นะครับผมไปสั่งสมประสบการณ์มาแล้วหลังจากนั้นมาที่เลิกได้ผมก็จะมี ร่างกายที่แข็งแรง นะครับสามารถเล่นกีฬากีฬาได้ไม่เหนื่อยนะครับแล้วก็ผมเอาเทคนิคอันนี้ นะครับไปสร้างความภูมิใจให้ผมก็คือผมสามารถไปทำให้บุคคลที่สูบบุหรี่นะครับ เลิกบุหรี่ได้ถึงสี่คนพระหนึ่งรูปและลดจำนวนการสูบลงอีกสองคนนะครับ สำหรับพระที่เลิกสูบบุหรี่นี้คือท่านป่วยท่านไอ นะครับไอด้วยแล้วก็สูบบุหรี่ด้วย พอดีไปเจอก็เลยบอกว่าหลวงพี่ถ้าหลวงพี่ เลิกบุหรี่ซะอาการไอของพี่จะลดลง นะครับท่านก็เชื่อท่านก็นั่นมาทีนี้ประมาณนัก อาทิตย์ฝ่าๆไปเจอท่านท่านบอกว่าดีแล้วหมอเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วก็เลยบอกว่าบุหรี่น่ะเลิกเลย นะครับอาการไอจะดีขึ้น ครับจนกระทั่งไปประมาณสักเดือนหนึ่งหรือเดือนฝ่าๆนะครับไปถามท่านท่านบอกโอ้เลิกแล้วหมอบุหรี่เลิกได้แล้วอาการไอก็ดีขึ้นแล้ว นะครับจนกระทั่งทุกวันนี้ท่านลาสิกขาบทได้ข่าวว่าไปทำงานที่ต่างประเทศแต่ท่านเขียนจดหมายมามาถามถึงนั่นได้นะครับสำหรับ ที่สูบอีกสองคนที่ ลดจำนวนการสูบลงนี้นะครับก็ผมได้ให้ข้อคิดข้อแนะนำไปว่า ถ้าคิดจะเลิกถ้าอยากเลิกได้ไวก็ต้องหักดิบ นะครับหักดิบไปเลยหรือถ้าหักดิบไม่ได้ให้ลดจำนวนการสูบลง หรือเมื่อถึงเวลาสูบก็อย่าเพิ่งไปหยิบมาสูบเลยหาทำงานอย่างอื่นก่อนหรือว่าอาบน้ำดื่มน้ำ หรือว่ากินของเปรี้ยว เพื่อให้มันเลื่อนเวลาการไปหรือถ้า มันยัง อยากอยู่มันจะอดไม่ได้จริงๆก็ให้คิดถึงปอดตัวเองคนรอบข้างเช่นลูกเมีย ที่จะได้รับอันตรายจากเราเพราะบุหรี่ฟันบุหรี่ที่ออกจากเราไปเนี่ยลูกเมียได้รับเนี่ยมันเป็นอันตรายเขาเรียกว่าบุหรี่มือสองซึ่งเป็นอันตรายมาก นะครับแล้วผมก็ได้ให้ข้อคติข้อคิดไว้ว่า ก่อนที่จะสูบก็นึกถึงว่าวันนี้ไม่สูบมวนแรกไม่จุดหยุดได้แน่ให้เขาท่องไว้แล้วก็ได้บอกกับภรรยาของเขาว่าให้เขียนป้ายติดไว้ทางเข้าทางออกเลยประตูนอกประตูในหรือหน้ากระจก ว่า วันนี้ไม่สูบมวนแรกไม่จุดหยุดได้แน่นะครับสำหรับคติพจน์อันนี้ผม ขอฝากให้กับผู้ที่สูบบุหรี่และคิดจะเลิก นะครับเพื่อเอาไปปฏิบัติคุณจะเลิกได้และคุณจะมีร่างกายที่ดีมีปอดที่ดีสวัสดีครับ